เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเอง Ratcha วันนี้อยู่เกม Blue Archive กับช่วงรีวิว patch สั้นๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ทุกครั้งที่มีการอัปเดต ผมก็จะมารีวิว patch สั้นๆไว้อย่างนี้แหละ ก็สำหรับวันนี้ก็มีอีเวนต์ค่อนข้างเยอะนะสำหรับการอัปเดตแรก ส่วนตัวเลยก็ชอบมากกับการอัปเดตทุกครั้งก็คือ แจกเพชรไงล่ะ จะได้เพชร 1,200 เม็ดบวกกับเวลาไปปิงซัฟเฟอร์ 600 ปรับปิงว่าปรับปรุงได้มา 1,800 สำหรับเรื่องแรกก็เป็นการอัปเดตอีเวนต์นะ ก็
お散歩にぴったりのお天気ですね。
วิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับอีเวนต์ทั่วไปอะไรก็คือเคลียร์ quest ไปเรื่อยๆ แล้วก็เคลียร์ story ตามวัน พอครบ 7 วันก็จะปลดล็อก จะเอา
僕様の出張研究所へようこそなのだ、先生。
สิ่งที่ได้ในร้านค้ามาแลก ก็เหมือนเดิมเลย
今日は私が
แต่เหมือนว่าอันนี้จะไม่มีระบบสุ่ม
お散歩に良い錬丹術の素材があったら、僕様が高く買い取るのだ。
เหมือนซัมเมอร์นะ ไม่มีเหมือนซัมเมอร์จริงด้วย
ふっふっふ。
เอาล่ะเราไปดูสิ่งต่อไปดีกว่า เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง arena ก็อย่างที่รู้ว่า arena re แล้วผมก็ เนี่ย ผมนั่งเล่นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ได้มาอันดับ 115 ซึ่งอันดับ top serv ก็ยังคงใช้เซตเดิมนะ เฮ้ย มีคนใช้ meta ใหม่เหรอ แต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขายังใช้ meta กับอิโอริกันอยู่เหมือนเดิมนะ เฮ้ย มีชุนด้วยหรืออาจจะเป็น meta ชุน เอาล่ะ ว่าอยากขึ้นอันดับ top 100นะ แต่ไม่ไหวว่ะ top 100นี่ปีศาจทั้งนั้นเลย ต่อไปนะ ก็เป็นเกี่ยวกับระบบ raid boss ก็อย่างที่รู้ว่าวันนี้คือเฮริมัส
お待ちしておりました、先生。
จะมีตั้งแต่วันนี้วันที่ 19 ถึงวันที่ 25 ก็รีบไปตีกันล่ะ เดี๋ยวผมก็ตีนี่แหละ แต่แป๊บนึง รีวิว patch ก่อน ต่อไป เอ๊ะ หมดแล้วเหรอสำหรับวันนี้หมดแค่นี้เหรอ มันจะหมดได้ไงเล่า ก็ต้องมีตู้กาชาชุนไง ก็เดี๋ยวผมมาทำรีวิวสั้นๆนะ แต่ตอนนี้ยังก่อน แล้วก็ยังมีคนก็คือ นี่ซายะชุดลำลอง ผมว่า L2D นางสวยมากเลยนะ ผมอยากได้ L2D นางมากเลย ส่วน skill ก็ต้องไปดูกันเอาเอง เดี๋ยวค่อยรีวิว ดูดิ น่ารักเนาะ ชุนก็น่ารัก แต่คุณอย่าเพิ่งหลวมตัวเปิดล่ะ เพราะว่าไม่กี่ อีกแค่เดือนเดียวเนี่ย อีเวนต์ Bunny Girl ก็จะมาแล้ว คุณจะทิ้ง Bunny Girl เหรอแต่แล้วเอ้ย น้องคนใหม่ น้องคนใหม่คือคิริโนะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูทีนะ ไปดูไหมไหนๆก็ อีเวนต์ก็เท่าที่ดูก็มีแค่นี้นะสำหรับวันนี้ในการรีวิว patch สั้นๆ แต่ก่อนอื่นขอไปดูตัวละครกันหน่อย ก็จะมี คิริโนะอยู่ไหนนะ นี่ตัวที่เข้าใหม่ก็คือคิริโนะ แล้วก็สายะชุดลำลอง แล้วก็ชุนวัยเด็ก ซึ่ง มีพื้นหลังด้วยนะ คนอื่นไม่มีนะเนี่ย แต่นางมีอ่ะ อยากได้จัง รอหลุดเหลกแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย
あら、お目覚めになりましたか。今日は本当に楽しかったです。あら、もう子供たちが帰ってくる時間ですね。そろそろお仕事にお戻りになった方が良いのでは？